โดนชาร์จหน่อย
แต่ท็อปตัวมึงยังไงนิ่งจังเงียบจัง
เงียบไหม
ทำไมไม่คุยหน่อย
อยู่คิวนอกอยู่อะ
ไอ้ตรงตรง X ตีให้แตกด่วนๆหน้าบันได
ได้คืนแล้วเอ็กได้คืนแล้ว
เฮ้ยอ้อมนี่หน่อยดิอ้อมนี่หน่อยดิ
เอออ้อม supply แล้วก็มาตีหลังหน้าบันไดใหญ่
ดูที่ mark ดูที่ mark ปุ๊บดาบเห็นเปล่า
ไอ้ท็อปตรงมึงข้างหลังเข้าไอ้ท็อป
ตรงมาใครอยู่ตรง X อะไม่ต้องไอ้นี่แล้วมาเร็วมานี่มานี่ดูดูที่ mark
เดี๋ยวเรากำลังจะไปเข้า supply นะ
ป่วน supply ไม่ให้มันเรียกครับ
ไม่ไม่ใครอยู่ตรง X อะไม่ต้องไม่ต้องเฝ้าแล้ว มากูถ่ายให้แล้วเอ้า
มามันถ่ายตรวจมา
เราจะกาดใครไม่นั่ง
ยังยังยัง formation อยู่
ดินดินดินพี่ขอ formation
นั่งแล้วนั่งแล้ว
อะไรนะพี่
ขอ formation ตรงที่พี่ติ๊กหน่อยเดี๋ยวพี่เอามาไหม
ตรงนี้บันไดเริ่มเริ่มดันแล้วตั้งโซนใหม่ได้แล้วเนี่ย
ตั้งโซนตั้งโซนที่ตรงบันได
ได้แล้ว supply ได้แล้ว
บันไดสวยพี่บันไดเราไม่ต้องดันลงไปไหมเราเราโซนแล้วตอกใหญ่
supply ผมเอาโลกันไว้ให้แล้ว
ใช่
เบิกเบิก unit
ผมว่าตรงบันไดไม่ควรดันนะมันเป็นจุดที่ดันแล้วเสียมันไม่ดี
ตอกตอกตอกปืนใหญ่นวด unit ให้เหลือครึ่งหลอดแล้วค่อยดันพร้อมกันแล้วก็วิ่งไปขัด supply
ตรงที่จะเข้าได้คือตรงฝั่ง X X มันอะไอ้ตรง supply ฝั่งซ้ายสุดอะไอ้ตรงนั้นอะดันดันดันต่อเรื่อยๆ
มันมาโกงตรง supply เยอะมากเลยนะใจน้อยนะ
ไอ้เยอะ supply ซ้าย supply อ่ะเยอะมาก
เยอะมากนะดันได้
คนเติมคนเติมต้องดันไปช่วย supply
ตรงตรงนัทฮาวนี่อ่ะนับ
มันมันต้องเรียกแค่หนึ่งนะ
พร้อมกันปะ
ถ้าบันไดบางดันบันไดไปเข้า supply หลังให้มันไปเข้าให้เพื่อนหน่อย
เพื่อนเรากำลังเข้ามาเติมจะเย็น
ดินดินทำโซนข้างล่าง
เวลามันไม่มีเว้ย
ลงไป
ผมกินจงนะพี่
ลงต้องลง
มูหลานระเบิดให้หน่อยมูหลานระเบิดแล้วเข้าเลยนะ
ลง
เร็วเร็วเร็ว
เพื่อนลงเข้าล่างแล้วเข้าหลังให้เพื่อนด้วย
เออสวยมูหลาน
มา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 
คนมาเติมให้เป็นม้านะครับ คนมาเติมขอให้เป็นม้าเลยนะครับ มามาตัวแรกเลยนะ
บันไดเริ่มดันได้ไหมข้างหน้าเขาทางซ้ายเขาไว้นี่แล้วทางซ้ายเขาชนะแล้ว
เคลียร์เคลียร์
มันแตกนะมันแตกอ่ะ
สวยสวยโคตรสวยโคตร
ขอม้าไถเข้าไปในจุดไม่ได้เลยนะตอนนี้นะ
ตอนนี้มันตายหมดต้องมีมีโล่วิ่งเข้าไป supply สุดท้ายมันต้องมี supply ต้องมีคนวิ่งเข้าไปขัด supply ไม่งั้นมันจะเรียก unit มาใหม่
ไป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 ทาง supply ดันไปทาง supply
โล่ โล่ตรง
ดันต่อดันต่อดันต่อเลย
ลูเมงลูเมงลูเมงดันต่อเลยครับไม่ต้องไม่ต้องเล่นปืนใหญ่แล้วลูเมงไปเลย
พี่ปวนพี่ปวน
ดันเลย
อยู่
ปวดปวด supply ปวด supply
ไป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 ดัน supply เลยดัน
จุดอยู่พี่ยืนวนจุดอยู่
มาชาร์จเข้า supply มาชาร์จเข้า supply มาชาร์จเข้า supply เร็ว
มันไม่ได้เซตอะไรเลย
เข้าแล้วเข้าแล้ว
มันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้ว
คุณต้องเคลียร์ธงอ่ะตอนนี้
เคลียร์ธงก่อนต้องเคลียร์ธงก่อน
คือคือเราฆ่าศัตรูไปเยอะศัตรูเกิดใหม่เยอะ ต้องเคลียร์ธง supply เราเยอะไป
เคลีร์แค่ในธงครับเคลียร์แค่ในธงพอไอ้ตรง supply แค่โดดมีโล่ไปยื้อไม่ให้มันเบิก
ไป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 
เกิดใหม่เป็นม้านะเปิดเกิดใหม่เป็นม้านะ
สวย
อย่าอย่าแค
ทันไหม
อย่าพัดอยู่อย่าพัดอยู่
อย่าอย่าไปสวนพ่อมันเยอะมันเติมไม่ทันนะ
กูอยู่เลี้ยวคนเดียวนี่โอเคข้างคนนี้ยืนไม่ยืนต่อครับยืนต่อ
ใจเย็นใจเย็นเอ้ยคนเกิดใหม่กำลังเป็นม้ากำลังไปนะ
โอ้
เข้า supply นะ
เอามึงเอา
คน live stream น้อย
ในจุดกลับที่จงที่จุดพ่อมันตาย
เซิร์ฟเวอร์นี้พี่ไหลแล้วมัน
ไปจุดนะเข้าจุดนะเข้าจุดนะ
จุดเลยเขาจุดเลย
โอเคโอเคเข้าจุดนะ